สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพิศนุโลกนะคะกับกีฬาสีนะคะดอกบัวเกมครั้งนี้น้องฮานะรับหน้าที่ถือป้ายนะคะป้ายสีก็คือสีแซนหรือว่าสีส้มนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศของวันนี้กันนะคะไปชมกันเลยค่ะ แกมกาอนุวาล3.3ใา้สีเด็กชายนณัพรทุ่งกันละสีผักกาดมัยเกี่ยวมูอนุบาล3.3ครับยาพนองรองยาสิบสิบี้าพอนิทริตรเมรัยกีฬากีฬามยาลิกแกแต่กนลิตเตอร์ระบบไฟลครับครับอินดี้ต้องเขียวครับนะยิ้มเลยค่ะบริยานของเรียนพุทธคุณนสมัยสาสี สีแสดนะครับสีแสดดูสีแสดใครบ้างครับสีแสดสีแสดผู้ถือธงเด็กชายพร้อมพงวงชัยรบาลสานะครับป้ายสีได้แก่เด็กชายปสะสเรียนตับอยัธรับโรงเรียนวัดบ้านตาีคสานะคนายนยหนอยน้คโรับงร ส,นะสีแดงก็สีแดงกำลังมาแล้วเข้าสู่สนามดอกบัวเก็มแล้วนะครับเหลนกยวราชนะครับ้าดแดงนะครับ,<ส>รบดอกบัวเก็มมานนแล้วกระบวนสีแดงนะครับผู้ถือป้ายไดอได้แก่นะครับผู้ถือป้ายได้แก่ เด็กถิงปกฉัดการเจริญน,นะครับผู้ถือธงได้แก่เด็กชายสุบกรเมืองสอนป .2 ครับผู้นำดัมดเบลเยอร์ได้แก่ดีนัทพหงทองนะครับเป็นนักเรียนนำดัมเบลเอร์เข้าสู่สนามนะครับ่สวยง<ก>ามดแต่งตัวด้วยซึดมาเลเซีของเยาวราชชาติแดงนะครับมังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปีใครได้สีแดงก็โชคดีมีสง่าราศีจี่จุดมังกร,งกรทองม,มีเตมของเยาวราชสีแดงชัดขอพยศเยาวราชชาติแดงโอ้อ่าน เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมไทยและจีนสะท้อนอันดีงามของประเทศไทยและประเทศจีนโอ้สมัยยาวเหลือเกินครับนะครับชาติแปลว่าสีแดงเขาบอกอย่างนี้นะครับเราได้ไปเยอะอีกร้อยิีแค่เดียวกันบั๊บไปโรงเรียนนะครับปั๊บไปโรงเรียนต่อด้วยกองเชียร์นะครับกองเชียร์มีผู้สีแดงยกให้นะครับเขาบอกว่าแม่สีเนี่ยมีความร้อนแรงแต่มังกรทองก็คือคุณครูอรณิคเขียวอกมือนะครับนี่เชียร์เขาหน่อยเชียร์เขาหน่อยในวันนี้ เพราะไม้กระทาที่หมดเลยครับพี่ครับตามด้วยกระบบนสีอะไรนอ<า>กจากสีแดงสีม่วงครับสีม่วงพบกับสีมว่มวงหน่อยครับมีใครบ้าง นะครับไอ้ม่วงนะครับผู้ถือป้ายสีได้แก่เด็กหญิงบันชิตาสุขแสงผู้ถือธงได้แก่เด็กชายอัครเสษ,ษปัทมายาภาเดี๋ยวต่อไปญาตินี่ครับเพราะคนถือธองนี่อาจจะไม่รู้จักเขานะครับเพราะขเขาใส่ชุดแปลกอันนี้เป็นอะไรชุดอะไรครับชุดอะไรเนะี่ยเอเลี่ยนหรือเปล่าโอ้ผมเอ <ๆ S 1> ามไม่ถูกมาทุกต่อด้วยค่ะทาคุณนันท์มิเยอร์สีเด็กหญิงบุตรนเรศเชื้อทองโอ้โหตรงชื่อมาคนเดียวขออภัยหนูนะคุณจำชื่อไม่ได้มีสองขอลูกขออภัยที่ไม่ประกาศชื่อ มาครับดับไปเย่องก็มไแพ้รเขาี่้สี่ม่วงไปจองม่งสดใสมาทีมของเมตมองหน้าหรือมองหน้าท่านประธานเลยอาประทาดได้ลูกมองเต็มเต็มอ้าวลักลดมาแล้ววีทต้นได้วยเขาบอกว่ามีตัวเอเลี่ยนมาด้วยนะครับวันนี้รวนใจรบกวใจรบวใจหน่อยเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนคาร์บอนไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดนี่โลกระสใสเพราใส่ใจการแยขยะบรพิษการรถละแยก ตอนนี้ทุกสี่ก็เดินลงมาที่สนามเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปร้องเพลงคารุทรงชาติกันค่ะ นะครับคนที่สองนะครับคนที่สองนะครับเด็กชายนักประดุดนวดกระเริญนที่กำลังวิ่งมาที่คนที่สองนะครับครับและเอ่อนชั้นปสามชื่หนึ่งนักกีฬาเทเบโลครับอ่านักกีฬาจุดไฟได้ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับนะครับพิธีกิจกรรมการเปิดกีฬาดอกบัวเกมก็เริ่มต้นในวัดนี้นะครับ นะครับตอนนี้นะครับการจัดการแข่งขันกีฬาดอกบัวเกมนะครับในวันศุกร์ที่13กันยายนพุทธศักราช2567หรือดอกบัวเกม2024เริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดการแข่งขันในวันนี้ครั้งหนึ่งครับขออนุญาตนำเรียนเดือนคนหนึ่งนะครับมาถือทุ่นถือใต้โรงเรียนทุ่นถือใต้โรงเรียน นันเองลูกกระตันยูกระจัปอีนี้ของประเทศไทยด้วยนะครับนะเปนักโลกรางวัลไปแล้วนะครับเด็กหญิงชนิสาุรัมมิลลิสกุลน,นะครับมีความสามารถหลายด้านนะครับนอกจากหน้าตาผาผยแล้วยังอยู่ในระดมหน้ากระเสงนะครับของโรงเรียน,นยรัฐบาลที่โซนโลกรายวับรางวัลลูกกระตันยูนะครับ,รบก็ขอชื่นชมครับวันนี้มาถือป้ายให้กับโรงเรียนอนุบาลที่โุโลกผู้ถือตรงโรงเรียนได้แก่เด็กชายชกรวิจเจริชชอบมีทั้งปกตุสครับ เป็นอดีตสะพานสะานในโรงเรียนในบ้านพี่ะลอกตแล้วน้องก็มาได้กล่าวรายงานต่อพระละเวลาศรีปฐมบุกนะครับระดับสมุนไสนะครับทั้งมดกลับล้างพันนะครับเพื่กลับไปยังเต็นของตนเองนะครับลับหลังหาเลยครับปฐมนะครับซึ่งอาจารย์เชียร์เลยครับองเชิญกานท้ายเลยครับ เดี๋ยวเรามารอชครับล่าเจสนามแล้วเราจะโทเปิดนะครับน้องนครับแล้วพบกับการ่นมาติทของนักกีฬาอายุบาศธงไหยของเรานะครับเนการแรกนะครับารฝากช่นชมช่วยดเชียร์นะครับเพื่อเชร์ที่เนนะครับตอนนี้คณะสีกลับไปที่องค์การของเองนะครับ ไปเปลี่ยนชุดให้นะอายุก่อนยี่ยุก่อนให้ทุกอย่างเว็นก่อนบลูกตอนนี้พิธีเปิดก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมลงแข่งกันค่ะ ตอนนี้วิ่งดี้ยแล็กจิ๋วแต่แจวไว้ลูกไทรวนนี้โอ้ยื่ครับช่างชมว่าโัวสุดท้ายแล้วสีม่วงโควสุดท้ายแล้วสีเหลืองตามทันโอ้โหตจีฟ้าตัวน้อยแต่จีดฟ้าวยส้มค่ะเอาล้ครับเอล้ครับเอาละครับแล้วกเใจสีพรมมอบเหรียญทองให้กับนักเรียน นะครับเพื่อรองรับนักข่าวมอบอเหรียญเงินนะครับ<อ>แล้ว เป็นการไข่แป้งค่ะสีพูนำใช่ไหมครับเนี่ยเอาละครับสีพูนำสีพูมาเร็วมาก <as> เอ้ยมาแรงนะชมพูเ <as> นี <as> ่ย แตะเต็มที่สีเหลืองอ่ะแตะเต็มที่แตะเต็มที่เต็มมือโอ้ไปแล้วสีเหลืองไปแล้วไม่ใช่แตะธรรมดาโอ้คนนี้ไวฮะสีเหลืองไวฮะตามทันไหมทันไหมไวมากโอ้ไวสีเหลืองไวมากเอ้าเร็วเร็วิ่งไปเลยเร็ววิ่งไปเลยแตะเต็มที่เอาคนสวยคนรอมาคนสวยออกนี่ม เขียวเหลือสีอ่ายังสูงสีค่ะยังสูงสีเ้ยใกล้เคียงครับุูตามครับเหลือสีเหลือสีปกตินเหลือสีค่ะเอาแล้วครับต้องดีตั้นไมยอม,อมเขียว เหลือสองแสนพันไหมแสนน้อยงไม่ใช่ค่ะแสนสปีดตามหายมาเร็วเรีวรูกเร็วเรีวเว้เว้เว้เลยมาไปไลน์มาไปไลน์เลยขียวเขียวแตะคนที่หนึ่งขียวเหลือหนึ่งชมพูเหลือหนึ่งชมพูสู้สู้ขียวสู้สู้เอาล้วครับแข่งกันนะครับชมพูกับเขียวที่สามเหลืองม่วงเบียร์ทะยูค่ะเร็ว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  เยวามมือคนทุาอไปงอีกีหวเ็ววใครใครางมืชมพูกตามดนติดชมพูไม่ยอมมาแล้วชมพูกบเขียวชมพูกบเขียวน้แล้วเหลือ้ชมพูชมพูเขียวชมพูเขียวอ้าชมพูที่เขียว จบไปแล้วนะคะกับการแข่งขันกีฬาสีนะคะของเด็กอนุบาล3นะคะแข่งไป3เกมได้รางวัล1เกมการแข่งขันนะคะเป็นเหรียญเงินนะคะแต่ว่าน้องคณะก็ไม่ได้ลงแข่งด้วยนะคะก็ยินดีกับเพื่อนเพื่อนทุกคนด้วยนะคะที่ได้รับเหรียญเงินกันกลับบ้านนะคะกีฬาสีปีนี้สนุกสนานกันมากเลยนะคะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่กีฬาสีปีหน้านะคะสําหรับโรงเรียนอนุบาลมิชลินโลกนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ